โอ้ น้อง ไข่น้อยๆ ก็มีค่ะ เบิ่งตัวนี้ โอ้ โอ้ นี่อีกตัวหนึ่ง ป๊าด พี่น้อง ทั้งเหลืองทั้งขาวอยู่นำกันเลยค่ะ บัดนี้เนี่ย เก็บ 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 ปื๊ด เก็บค่ะ เก็บ อีกสองไข่งามๆ เลยค่ะ ปื๊ด พี่น้องเอ้ย มีแต่ดอกงามๆ งามๆ ตุ้มๆ โอ้ พุ้นนะคะ พี่น้อง ป๊าด ป๊าด พ้ออีกแล้วค่ะ พุ้นนะ มาเบิ่งพี้ค่ะ มาเบิ่งพี้ พี่น้อง เห็ดระโงกเหลืองออกเป็นหมู่บักใหญ่เลยค่ะ พี่น้อง เบิ่งค่ะ พ้ออีกแล้ว ดอกบักงามเลยแต่ละดอกค่ะ แต่ว่ามันให้หมู่บ่ใหญ่แล้วค่ะ หมู่ส่ำนี้ก็ดีแล้วค่ะพี่น้อง เนี่ย โอ้
สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนนะคะ เอา มื้อนี้ค่ะก็มาพบพ้อกันทั้งโคกทั้งเขาคือเก่านะคะ ก็โคกบ้านซับมงคลคือเก่านะคะ พี่น้อง มื้อนี้สาวแพรวก็พาพี่พาน้องมาหาเก็บเห็ดคือเก่าแล้วนะคะ สาวแพรวเพิ่งมาฮอดเนาะค่ะ ยังบ่ทันได้ได้จักดอกอยู่ เมื่อคืนมาไต่กับบ่าวอีทก็บ่หมานปานใดเนาะค่ะ ก็เลยมาซ้ำเบิ่งยามมื้อเช้าเนาะพี่น้อง ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งพร้อมเนาะค่ะ ไปลุ้นไปตามกันเรื่อยๆ คือเก่าเนาะค่ะ ว่ามื้อนี้แพรวสิมีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องหน่อยหลายส่ำใดเนาะค่ะ พุ้นละ เข้าไปข้างในหม่องเก่าพุ้นเนาะค่ะ ไปค่ะ แต่เพิ่นก็บอกว่าเห็ดระโงกออกเนาะ เมื่อคืนมาไต่ก็ได้อยู่เนาะค่ะ แต่ว่าก็ได้บ่หลายเนาะพี่น้อง ก็ออกห่างๆ อยู่เนาะค่ะ ยังบ่ทันได้ออกหลายดอก เพิ่นก็ได้กันไปจนว่าแล้วค่ะ แต่ว่าสาวแพรวก็บ่หมานจักมื้อเนาะค่ะ มาเบิ่งกันค่ะ มื้อนี้สิหมานบ่หมานจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ไป
ว้าว พี่น้อง พอแล้วค่ะ เห็ดตุ่มแรกของเฮา เห็ดระโงกขาวเนาะค่ะ ตุ่มงามๆ เลยค่ะ ตุ่มแรกแหกหมานค่ะ เห็ดเผิ้งแดงอีกดอกหนึ่งค่ะ มันก็มีจีหน่อยอยู่ตัวค่ะนี่ โอ้ พี่น้อง ไข่น้อยๆ ก็มีอยู่ค่ะ เบิ่งตุ่มนี่ โอ้ โอ้ นี่อีกตุ่มหนึ่ง โอ้ ตาสะออน <laughs> ตาสะออนค่ะพี่น้อง มาเมื่อวานบ่เห็น มื้อนี้โผล่เนาะค่ะ
โอ้โห ทรงคือแล้วค่ะ เบิ่งเห็ดเผิ้งนกยูงค่ะ อันนี้ก็เหลือตั้งแต่ขาพี่น้อง มันหันมันแล้งหลายเนาะค่ะ ดอกแตกเบิด ขามันเอาไปแกง ได้สามดอกเลยค่ะ ว้าย อยู่จังไดดอกเดียวเนี่ย คือกล้าอยู่ หมู่ไปได้เบิด สองตูมก็ห่างๆ แล้วค่ะ ออกห่างๆ ย่างไกลอีหลีละค่ะมื้อนี้ หักซะหน่อย มาบานหน่อยบานนี่แท้ดอกนี่ เห็ดเผิ้งสาดค่ะ อยู่ดอกเดียวก้นต้นคือกันค่ะ ดอกนี้ก็ได้ เห็ดเผิ้งเหลืองค่ะ ดอกหนึ่ง โอ้ย เกือบมันเหยียบค่ะ เพิ่นลี้อยู่ในอันกอไม้นะ เอิ้นกอหญ้าเนาะค่ะ เห็นตั้งแต่หัวเหลือง เอ้ย อันนี่แหละค่ะ เหลืองเอามาห้อยอยู่ ก็เลยพีเบิ่ง แม่นอีหลีค่ะ ป๊าด พี่น้อง เทิงเหลืองเทิงขาวอยู่นำกันเลยค่ะ บัดทีเนี่ย เพีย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  ปื๊ด เก็บค่ะ เก็บ ฟ้าวๆ หน่อยเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าคนก็มาค่ะ หักซ้ำค่ะดอก ได้ขาซ้ำนี้เนาะค่ะ เห็ดเผิ้งแดงก็ส่งพ้อหม่องละดอกเนาะค่ะ อีกสองไข่งามๆ เลยค่ะ หลุดมือค่ะ ไข่บักใหญ่เลยเนาะค่ะ ไข่เนี่ย อยู่หม่องละดอกละไข่เนาะค่ะพี่น้อง นี่ก็น่าจะมีไข่ เอ้ย ตูมเดียวนี้แหละค่ะ นี่ตัวงามงาม เบิ่งเขาเจ้าเอาดอกคู่มันไปแล้วค่ะ แต่เขาเจ้าหันบ่เอาดอกนี้ไปเนาะพี่น้อง เนี่ย ดอกคู่มันค่ะ หลักฐานฮอยปาดขาใหม่ๆ เลยนะคะ นี่ คู่มัน โอ้ ยังบ่สมประกอบนะคะ อ้าว หักซ้ำค่ะ เห็ดรอบนี้ออกหม่องละดอกค่ะ มันบ่ย้านผีหลอกบ่บุ <laughs> โอ้ย อยู่หม่องละดอกอีหลีค่ะ ถ้าเป็นคนก็ย้านผีหลอกซั่นเด้ นำดงนำป่าปานนี้เนาะพี่น้อง เอ้า ดอกเดียวก็ยังดีค่ะ อ้าว ดอกนี้ก็อยู่ดอกเดียวอีกแล้ว พากันอยู่เป็นจุ่มแน่ค่ะ ผีสิหลอก ปื๊ด พี่น้องเอ้ย มีแต่ดอกงามๆ งามๆ ตุ่มๆ โอ้ย พุ้นนะค่ะ สี่ตุ่มเด้อพี่น้อง เฮ้ย มาเก็บนำกันค่ะ เอาดอกมันออกห่างๆ หมู่เนาะค่ะ ก่อน ปาด พี่น้อง ปาด ปาด พ้ออีกแล้วค่ะ พุ้นนะ มาเบิ่งพี้ค่ะ มาเบิ่งพี้ พี่น้อง เห็ดระโงกเหลืองออกเป็นหมู่บักใหญ่เลยค่ะ พุ้นนะ ออกใหญ่มาพี้ค่ะ เพีย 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 ออกมาพี้อีกอยู่ค่ะ ค่ะ เพีย เพีย เหยียบซะเนาะ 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 พุ้น พี่น้องเห็นบ่ ดอกเหลืองๆ น้อยๆ นะคะ เนี่ย บานหนึ่งเนี่ย เนี่ย ว้าว หมานแล้วค่ะพี่น้อง ไปเก็บนำกันค่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ตาอ่อนซ้อนค่ะ
เก็บกองไว้ก่อน อุ้ย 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 มาผู้เดียวหมานคักค่ะมื้อนี้ เอ้า ต้องคือแล้วเนาะค่ะ คนเดียวเราเฟี้ยวได้เนาะพี่น้อง ดอกจั่งซี้ เอาแต่บานไปเลยเนาะค่ะ เออ เอาแต่บานมันเลยค่ะ แม่นแล้ว ถูกแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> เอาแต่ดอกนี่เนาะค่ะ บ่ต้องเอาบุก โอ้ เอาแล้วค่ะ อิหยังน้อค่ะบัดนี้ โอ้ย ขาหักไหมค่ะ ดอกน้อยๆ ค่ะ นี่ บานค่ะ หักเอาเลยพี่น้อง โอ้ มานำเบิดเลยค่ะ เห็ดผึ้งแดงนี่ก็เริ่มเข้าท่าอยู่เนาะค่ะ เริ่มเห็นแน่แล้ว เอา ค่ะ ยังคาก้อนขี้หิน นี่ค่ะ ดอกงามงามเลยค่ะ ดอกนี้ก็งามงามค่ะ บานเปิ้งค่ะ ว้าว พี่น้อง เบิ่งค่ะ พ้ออีกแล้ว ดอกบักงามเลยแต่ละดอกค่ะ แต่ว่ามันหันหมู่บ่ใหญ่เนาะค่ะ หมู่ละส่ำนี้ก็ดีแล้วค่ะพี่น้อง เนี่ย โอ้ เดี๋ยวเด้อค่ะ ตาอ่อน ตาสะออนคักค่ะ บานเนาะค่ะ มาค่ะ เก็บนำกันค่ะ เอาสองดอกนี้ก่อนเนาะค่ะ ทีแรกก็เหลียวเห็นดอกนี้ก่อนเนาะค่ะ จั่งเห็นนั่นสามดอกนั่น ตั้งกอดจอดอยู่ อันนี้สงสัยสิแม่นแมงบุ้งกือกินเนาะค่ะ เนี่ย แมงบุ้งกือก็มักคักเด้อค่ะ เห็ดก็ได้ เห็ดระโงกเนี่ย
อันนี้นะบ่แม่นเห็ดกินเด้อค่ะพี่น้องนะ อย่าว่าเห็ดกินเด้อค่ะ มันกินบ่ได้ค่ะ มันเป็นเห็ดไตเบื่อนะ ท้องสิตันมือลึงสิเลยค่ะ ถ้าดอกบานมันสิบานมาประมาณนี้ค่ะ เนี่ย นี่คือดอกบานมันเนาะค่ะ เห็ดเบื่อ เอาเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะค่ะ สำหรับผู้ใดอยากมาหาเก็บเห็ดใหม่เนาะค่ะพี่น้อง ไปค่ะ ลุยเห็ดเฮาต่อเนาะ จ้าพี่น้อง ก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของสาวแพรวแล้วนะคะ เอามื้อนี้แพรวก็ถือว่ามีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องหลายเติบอยู่นะคะพี่น้อง ก็เป็นเห็ดระโงกกับเห็ดเผิ้งนะคะ พุ้นนะ เห็ดเผิ้งแดงก็คล้ายๆว่ากำลังออกนะคะ แต่ว่าก็ออกห่างๆพี่น้อง เห็ดระโงกนี่ก็คล้ายๆว่ากำลังออกอะค่ะ ใบไม้มันหนาเนาะ มันก็เลยบ่ค่อยเห็นไข่ค่ะพี่น้อง เลยเห็นตั้งแต่เริ่มตูมออกมาเลยนะคะ กับนี่บานเนาะ มันก็ออกห่างๆคือกันล่ะค่ะ บ่ได้ออกทั่วไปเนาะค่ะ แต่ว่าถามว่าหมู่ใหญ่บ่ ก็มีหมู่ใหญ่หมู่น้อยเนาะค่ะ บางดอกก็อยู่ดอกเดียวแข็งๆเลยเนาะค่ะ บางหมู่ก็อยู่แบบสี่ห้าดอกจั่งซี้นะคะพี่น้อง เอามื้อนี้สาวแพรวก็ถือว่ามีความแบบภาคภูมิใจอยู่เนาะค่ะพี่น้อง ว่าได้เก็บเห็ดระโงกนำเพิ่นเต็มที่เนี่ยจักหน่อยอยู่เนาะค่ะ มันก็สามมื้อแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เห็นเพิ่นเก็บลงไปเพิ่นก็ได้กันคัก สาวแพรวก็บ่ได้เนาะ ได้เป็นเทื่อละหมู่น้อยๆเนาะค่ะ ได้บ่หลายเนาะ มื้อนี้ก็เน้นๆเลยค่ะพี่น้อง เน้นๆเป็นเห็ดระโงกเลยค่ะ กับเห็ดเผิ้งเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้สาวแพรวก็สิพอไว้ส่ำนี้แล้วเนาะค่ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนำแหน่เด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ